สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์เกมมี่อีกแล้วนะ วันนี้เราจะพามาทัวร์ห้องของเรานะ หรือมุมเก็บสกุชชี่ของเรานั่นเอง ในคลิปที่แล้วสัญญาว่าเราจะ พามาดูตรงนี้นะว่ามันคืออะไรนะ และวันนี้ก็ได้มาทำกันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปเลย นี่ก็จะเป็นที่ทุกคนอยากออกมากันนะ ก็จะเป็นที่ประมาณนี้เนาะ นี่เนาะ เยอะแยะไปหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ และนี่ก็จะเป็นแบบ ป่าข้างห้องแล้วนะ นู่น อันนี้จะเป็นข้างบ้านนะ นี่นะ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะ นี่เป็นที่นั่งชมวิวนะ เราก็เคยมาอาบน้ำกันอยู่นะ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ จะเป็นประตูมุ้งลวดนะ นี่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่พามาทัวร์ตรงนี้เนาะ เพราะในคลิปนั้นเราบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าเราจะพามาทัวร์ตรงนี้เนาะ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบงค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฟิว